ครับอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เชิญเลยครับ
เราเราเรียงตามชื่อมัดอันนี้อะไรคะ
ป๊อปครับ
ป๊อป
อ่า
ตั้มแน็กและบีอ๋อป๊อป
โอ้ยเข้ามาลง
ป๊อปตั้มแน็กบี
แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ
ทำไมทำไมทำหน้าอย่างนี้ทำไม
พี่อึด
ลองอะไร
แต่งตัวมาเป็นพิธีกรก็ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ
นั่งนั่งนั่ง
เขาหนาว
โอ้ยแต่
โอ้ไปแล้ว
ใจแล้ว Men's Health เนี่ยแกรู้ได้ไง
เดี๋ยวก่อน
หุ่นไปไม่ต้องไม่ต้อง
ของหนู
นี่นะรายการยามเช้านะ
เกรงใจดิฉัน
คนตื่นมา
ค่ะผู้หญิงไปนั่งตรงนู้นค่ะ
กินข้าวเช้าอยู่ดีๆ ก็ต้องเจอ
มีขนหน้าอกด้วย มีขนหน้าอกด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเซ็นเซอร์
ถอดถอดถอด
เจ๊
นั่ง
อยู่ร้าน
นั่ง
ทำตัวมันอยู่ร้านบางคน
มานี่
มามาสงบสติอารมณ์อย่าไปเชื่อเขาปิดปิด
อย่าอย่าปิดเปิดไว้มันจะมีความเซ็กซี่แล้วก็เรียกเรตติ้งเล็กน้อยถึงปานกลาง
ตาย
ที่ต้องการเรียกเรตติ้งยามเช้า
เออ
เอาใจแม่แม่ป้าป้าหน่อยแล้วกัน
เธอดูเจ้าของรายการที่ติดถอดตั้งแต่เบรกแรกก็ไม่เห็นเหรอ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวให้พี่ๆทั้งสี่คนแนะนำตัวหน่อยดีกว่าว่าตำแหน่งอะไรยังไงชื่ออะไรครับผม
มีตำแหน่งด้วยเหรอ
เรียน
มีตำแหน่ง
มีมีตำแหน่งมีตำแหน่งประจำตัว
แรก
ครับ สวัสดีครับนะฮะชื่อนายอจิรงค์เดชไกรศักดิ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อป๊อปนะครับ ได้เอ่อ Men's Health Guy Award แล้วก็ Model Look Award ครับ
อ๋อปัจจุบันอาชีพอะไรกันอยู่
เอ่อเป็นช่างภาพอิสระอยู่ครับ
อ๋อเป็นช่างภาพอิสระ
ครับผม
ทางนี้ทีเดียว
โอ้ พี่อยากถ่ายนูดบ้างวันหลังถ่ายพี่หน่อย
ได้เลยครับ
อีกคนหนึ่งครับผม
ต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อจิรพัฒน์หันสันโดษครับ ชื่อเล่นชื่อตั้มครับ เป็น marketing อยู่ครับ
marketing ดูโฆษณาเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ้าวตายแล้วเออีจ๋าสวัสดีเลยบ่อยๆหน่อยจ้ะเนี่ยคนดูโฆษณาลงทีวีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ดูแบบด้านกลยุทธ์การตลาดมากกว่าครับ
อ๋อ
ได้รับตำแหน่งอะไรครับจาก
ได้ Cool Guy ครับ
คู่กายหนุ่มเท่หนุ่มเท่อ่ะ
อ้าวตาม
ต่อต่อครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายอภิรัตน์ถาวรสุขนะครับ ชื่อเล่นชื่อแน็กครับ
แน็กแน็ก
อ่า
สัมมาอาชีพไหมคะ
อ่าเรียนปริญญาโทอยู่คณะเศรษฐศาสตร์ครับ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
อ๋อเหรอ
ตำแหน่ง
แมเจอร์แมเจอร์
ได้ตำแหน่ง Nice Guy
ได้ตำแหน่ง Nice Guy ครับ
Nice
Nice Guy นะครับอ่ะ
สวัสดีครับ ผมพิชยาศาสตร์จิตนะครับผมก็ตำแหน่ง Sexy Guy Award ครับ
เซ็กซี่นี่ไง
ครับ
เซ็กซี่ยังไง
เขาดูจากอะไรอะ sexy guy ยังไง
ใส่ทรงใส่เสื้อจะไปดู
เดี๋ยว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 
ซี่อู้
ตอนเนี้ยหน้าคุณหน้าถีบมากเลย ผมเริ่มหมั่นไส้คุณแล้วเนี่ย
ไม่ก็ไปใส่ทรงใส่เสื้อมันจะไปเซ็กซี่อะไร
เขาอาจจะดูจาก
เขาวัดจากอะไรเขาวัดจากอะไรเขาวัดจากอะไร
ก็ Sexy Guy Award ก็คือรวมๆ ก็คือมีรูปร่างด้วยแล้วก็มีความมีเสน่ห์เร้าใจที่แบบว่าสาวๆ
ครับผม ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ มาหาเจ๊ผมเลยมาหาเจ๊ผมหน่อย
ยังไงยังไง
จัดเจ๊หน่อยนึงหอมแก้มเจ๊นิดนึง
มัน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 จะดีเหรอแจ็ค
ดีเจ๊พี่ขอร้องอ่ะ
แต่ก่อนแล้วกันนะ
ถอยหลังเลย
เอาเอาเอาถอย
ไว้
เขาถอย
ไปจริงเลยนะ
เขาถอย
เนียนหน่อย
อะไรอ่ะ
เกรงใจเจ๊เกรงใจเจ๊เขาขอร้องว่าอะพี่ ขอร้องอ่ะหอมเดียวเอาเจ๊เอาให้เขาหอมเลย
เอาเอา
อันนี้จะดีเหรอ
หอมเดียว
อ่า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 
อ่า
อ่ะกลับหลุม
กลับหลุมกลับหลุม
คุยต่อคุยต่อคุณผู้ชมมีความรู้สึกเหมือนดิฉันไหมคะว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาจะนั่งกันเฉย
ถามป้อมหน่อยดีกว่านะครับ ปีนี้มีมีแค่สี่หนุ่มเท่านั้นที่ได้ตำแหน่ง Men's Health สองพันสิบสาม เพราะคุณป๊อปรับไปคนเดียว สองตำแหน่งเลย
ครับผม
คิดว่าอะไรถึงทำให้มีคนโหวตให้ถึง สองตำแหน่งครับ
เอ่อ มองในตำแหน่งของ model look ก่อนดีกว่าครับ model look เนี่ยคือเขามองในเรื่องของการพัฒนาของการแต่งตัว แล้วก็เอ่อเวลาใส่เสื้อผ้าแล้วเนี่ยดูเป็นแบบ look model
ใส่แล้วมัน
ดูเป็น look model
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ ส่วนตำแหน่งของ Men's Health Guy Award เนี่ยคือเขาดูทุก ๆ อย่างเลยนะครับ ตั้งแต่การพัฒนาของทางด้านรูปร่าง จิตใจการดูแลคนรอบข้างแล้วก็ดูแลตัวเราเองครับ คือมองทุกมุมเลยอะครับ
นี่
ครับผม
กันส่วนมากโหวตคงเป็นผู้หญิงป่ะ
คืออ่าอันนี้เราจะแบ่งคะแนน
กระเทย
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเยอะ
กรรมการเป็นผู้หญิงหมดเลย
ใจหงไทย
ไว้เหรอเหรออุ้ย
ไปพาณิชย์
เป็นผู้หญิงเก้าคนครับ
เขาทิ้งเราสองคนได้ยังไงทำไมเขาไม่เชิญเราไปโหวตใช่ป่ะเป็นกรรมกุ้งกรรมการบ้าง
เออต้องต้องบอก Men's Health แล้วเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวถามคุณตั้มบ้างดีกว่าพี่ตั๊ก
คุณตั้มตอนนี้รู้แหมไม่อยากถามเลยอายุเท่าไหร่อ่ะ
อ่าสามสิบสี่แล้วครับ
โอ้เหรอ
รู้สึกว่าตัวเองเป็นพี่เขาที่สุดไหม
ผมประกวด Men's Health รู้สึกแก่เลยครับ เพราะว่าอายุมากที่สุดในกลุ่ม Men's Health ปีนี้ครับ
แล้วเด็กที่สุดเท่าไหร่
เด็กที่สุด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามครับ
ดูแลยังไงดูแลตัวเองหุ่นยัง firm ขนาดนี้
เออ
ขอดู six pack หน่อยสิ
สามสิบกว่านี่ไม่
เปิดสิ
บางคนสามสิบกว่า
เปิดแล้วครับ
เปิดเปิด
เปิดเปิด
เปิด
ไม่มันต้องเปิดให้คนดูให้เห็น
ฉันไม่รู้จะสัมภาษณ์อะไร
เปิดแล้ว
ไปหมด
เนี่ยเนี่ยเขามีหน้าอกเขาแน่น
เปิดสิ
เดี๋ยวไปดูกัน
วัน
รายการแล้วกันดีไหม
วันหนึ่งวิ่งกี่ชั่วโมง burn กี่ชั่วโมง
เออดูแลตัวเองยังไง
ไม่คือผมออกกำลังกายหลายอย่างครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มเข้า Men's Health แล้วคือแบบเล่นบาสแล้วก็ต่อยมวย แล้วก็เข้ายิมสามอย่างหลักๆ
เห็นไหมเขาไม่ได้แบบไปโอ้โหเพาะกายจน
ผมไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้เล่นยิมอย่างเดียวครับ
เตะไหมอย่างนี้เตะไหม
โอ้เจ็บนะเจนะ หนักนะแข้งเขาเนี่ย
ถามคุณแน็กบ้างตำแหน่ง Nice Guy ใช่ไหมคะ อยากทราบว่า Nice Guy เนี่ยคิดว่าผู้หญิงต้องการอะไร
เออผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงอันนี้ถามผู้หญิง
คงเป็นเหมือนแบบตลกตลกอะไรเงี้ยคืออยู่ด้วยแล้วไม่เครียดอะครับ
อยู่ด้วยแล้วไม่เครียด
คือเหมือนผ่อนคลายอะไรเงี้ย
ใช่
จริงเหรอทำไมไม่ถามเรา
บางทีพี่ทำงานเครียดเหลือเกินอยู่พี่ผ่อนคลาย
อะไร
สิ aromatherapy พี่ต้องการ aromatherapy มากช่วงนี้
มดดำของขึ้นแต่เช้าเลยนะวันนี้คุณผู้ชมถามบีบ้างดีกว่าคุณมดดำ
ถามบีบ้างดีกว่าความเซ็กซี่ของคุณเนี่ยนะฮะอยู่ตรงไหนทำไมใครๆถึงโหวตให้คุณเป็นหนุ่มเซ็กซี่ที่สุด
เฮ้ยเราถามแล้วดิเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่
ถามแล้วถามแล้วถามแล้วถามเป็นคำถาม
ก็ถอดสิวะจะถาม
พยายามจะถามอีกรอบ
ถาม
พยายามจะถามอีกรอบ
ฉันจะถอดเสื้อทีมงานก็ยกป้ายฉันจะถอดเสื้อทีมงานก็ขัดขวาง
ไม่ไม่
ถามเฉยๆแล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
เท่าที่พี่เห็นนะ
ครับพี่ตั๊ก
พี่ว่าเขาเซ็กซี่
ใช่
เพราะรูปร่าง
พี่ตั๊กจะมีสิทธิ์มองเซ็กซี่อีกเหรอครับ
เฮ้ยพี่เป็นผู้หญิง
อ๋อ
ไม่เพราะว่าเพราะว่าเขาไม่ได้ดูผอม
โอเคครับ
แต่สู้คุณหนุ่ยไม่ได้ถูกไหมสู้คุณหนุ่ยไม่ได้ถูกไหมคุณหนุ่ยนี่เซ็กซี่กว่าใช่ไหม
ไม่ไม่แต่เราก็อยากดูคนอื่นบ้างก็โอเค
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าเซ็กซี่แบบ
เ
สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยว่ามันเป็นยังไง
อ่า
ผมจะให้พี่ทั้ง สี่ คนนะครับอ่าเดินแบบแล้วก็เต้นโชว์ท่าบอส
เต้นด้วยเหรอ
ในวิทยาใช่ครับผม
ว้าว
เดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม
รู้ได้ไงผมเต้นท่าไหน
ดูเขา
ไปยืนตรงกลาง example example
ต้องมีเพลงไหมอ่ะ
อ่ะเพลง
อย่า
เพลงเพลง
อย่าถอดนะ
อ่ะเดี๋ยว
อย่าเป็นลม
เสื้ออย่าถอดนะพอพอ
พอแล้ว
เล่นต่อเล่นกันต่อเล่นกันต่อแล้วเต้นยังไงต่อแล้วเต้นยังไงต่อแล้วเต้นยังไงต่อ
เต้นเต้น
เออ
อ่า
เอามานั่งมานั่ง
อ่ะ
มานั่ง
เต้นเต้นอย่าไปเชื่ออย่า
พอเสื้อมันน้ำเงิน
ไปเชื่อเต้นขนาดนี้
อ่ะเชิญเชิญแต่ละคนคุณก่อนเลยครับผม
มีเพลงหน่อยเอาเพลงมา
อ่าเพลง
music มา นายเอ็กนายเอ็ก
ต้องถอดเสื้อหรือเปล่า
ถอด
ต้องสิถามทำไมถอดสิ
ถอดแล้วเหวี่ยงครับ
มาเก็บมารวมไว้ที่พี่
ต่อต่อเลยต่อเลย
อ้าวคนต่อไปตั้มตั้ม
แต่เช้าเลยนะ
หน้าหน้าต้องนิ่งหน้าต้องนิ่งโอ้โหนมดำมากโอ้โหแต่เซ็กซี่อยู่นี่นะครับคุณพี่ต่อเลยครับผม
โอ้ห้ามพลาด
อ่ะคนที่สามครับมา
คุณแน็กถอดเสื้อด้วยครับผมนี่
ว้ายขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ
โอ้ยโอ้ย
แกไม่ออก
เนี่ยมันถอดยากตอนที่ผมถอดก็ถอดยากเออ
ยาก ยาก
อ่ะควงควงควงเออ
คนสุดท้ายครับผมคนสุดท้าย
Sexy guy
Sexy guy เอามาดู sexy guy ของมดด
มีขนรำไรมีขนรำไรมีขนไต่ระดับนี่ไงเออแกดูช่างแต่งหน้าทำผมแกสิไม่มีใครสนใจหน้าพิธีกรแล้วนะฮะนี่ไง
โอ้
ำ
อ๋อเซ็กซี่ตรงขนนี่
โอเค
ตามนั้น โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะให้ให้มดดำตัดสินดีกว่า
เออ
ว่าใครเต้นได้ถึงใจที่สุด
เขาจะลำเอียง
พี่จะตัดสินเหรอ ขอให้มันได้สักครั้งเถอะนะจะไม่ลืมพระคุณแล้วยกมือไหว้แล้วจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้อะไรได้อะไร
ใจสั่นไปหมดเลยอ่ะ
ได้อะไรไปเดทไปกินข้าวใช่ไหม
ก็พี่อยากจะ aromatherapy ซะหน่อย
เจ๊เลือกคนไหนเนี่ยเอาตกลง
มีสิทธิ์เหรอได้
มีสิทธิ์
เลือกเหรอ
มีสิทธิ์ครับ
แล้วเมนเฮลเขาจะจัดให้ไหม
ทางรายการจัดให้คุณแล้ว
aromatherapy หนึ่งคอร์ส
ฉันขอภารกิจ
อะไร
เอาน้องมาเป็นเทรนเนอร์ฉันหนึ่งคนให้แกเลือก
คุณเลือกสิคุณชอบคนไหน
เทรนเนอร์เรื่องอะไร
เออเลือกก่อนเลือก
เออเทรนเนอร์
เดี๋ยว ต้องถามน้อง
เทรนเนอร์อยากจะพัฒนาหุ่นให้เหมือนวู้ดดี้ปีหน้าจะไปขอคุณโต้งขึ้น Men's Health กับเขาบ้าง
นี่นี่พูดจริงปะเนี่ย
บอก
พูดจริงปะ
จริงๆหรือเปล่า
ไม่เอาพี่ต้องพูด
พี่โต้งเขาเลือกคุณแน่นอน
พี่โต้งไม่ต้อง
เอาเถอะจะได้เหมือนสสมีซิกแพคพวกพวกสจอะไรเงี้ย
ตื่นมาคุย